สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูทานเล่นนะคะ หอมหัวใหญ่ทอดนั่นเองค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง ก็จะมีหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ จะได้วงกลมๆแบบนี้ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำโซดานะคะ อันนี้เป็นน้ำโซดาแช่เย็นๆเลยนะคะ จะได้กรอบๆค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น แล้วก็ไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใส่แป้งสาลีของเราลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ คนนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำโซดาของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหอมมาลงชุบไว้แล้วก็ไปทอดกันค่ะ ต่อมานะคะ ก็นำน้ำมันใส่หม้อหรือใส่กระทะก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ นี่เราก็จะเอาหอมของเราลงไปทอดเลยค่ะ ทอดทีละชิ้นนะคะ อย่าทอดทีเดียวพร้อมกัน เดี๋ยวมันจะติดเป็นแพรไม่สวยนะคะ เราก็จะทอดให้เหลืองประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดให้หมด แล้วเรากลับมาดูกันอีกรอบค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หน้าตาของหอมหัวใหญ่ทอดของเรา เดี๋ยวเราไปจัดใส่จาน ใครจะทานคู่กับซอสพริก หรือว่าเป็นมายองเนสก็ได้นะคะ ไม่ผิดกติกา เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ชิม อืม เนียนเนียนลิงนะครับ อืม
หอมใหญ่ทอด
อ่าเออเออนั่นแหละก็ออนเนียนลิงนั่นแหละ <laughs> โอ้อืม น้ำจิ้มมีสองแบบ เอาเอาแบบแบบ
ยองยองเนส
ยองยองมาลองเนส
<laughs>
<laughs> อืม อืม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 กินเล่นได้สบายเลยนะครับ อร่อย ถ้าจะให้ดีนี่ต้องทำปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ มันจะกรอบ อะไรร่วง ว้ายสับไม่เข้าสับไม่ขึ้นงั้นต้องอย่างนี้ มา แหม อืม อืม เข้ากับมะเขือเทศมากกว่านะครับ ไหนพูดถึงมะเขือเทศ อืม อืมอืมอืม มะเขือเทศมันก็มะเขือเทศอ่ะอีกอีกสักชิ้นอร่อย นี้เลยดีกว่าอย่ากันนั้นเลย แถวบ้านเรียกคำโป่ง
อร่อยหรือหิว
อร่อยสิโอ้ ยังไม่หิวเลยเพิ่งกี่โมงเอง นี่ อืม มันของกินเล่นอ่ะมันกินได้เรื่อยๆอ่ะ อืม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากอร่อยนะครับทำกินเล่น สบายๆชิวๆเลยแหละนั่งดูหนังดูหนังก็จิ้มไปแทะไปเรื่อยเปื่อย อย่าให้ผมทำเมนูไหนนะครับผมอีกแล้วอย่าให้หยงหยีสิอืม ถ้าผมว่างเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาเข้าครัวด้วยนะครับก็คอมเมนต์ลงข้างใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้